สวัสดีครับ กลับมาที่ช่องชัดเพลย์เกมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกม ROV นะครับ วันนี้ มีกิจกรรม ROV นะครับ สามารถแลก skin ได้นะครับ จะแลกเพชรแลกของรางวัลอื่นๆ เยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูก่อน สะสมให้ครบนะครับ อันนี้พี่แลกไปแล้วนะครับ เป็นท่าเต้นนะครับ ของแลสนั่นเองเนาะ นี่ อันนี้ก็เก็บสะสมได้เลยนะครับ แจกไม่หยุดฉุดไม่อยู่คือตัวนี้นะครับ เข้าที่หน้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็ไปตรงที่ แจกไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะครับ แล้วก็สะสมเพื่อรับนะครับ เมื่อรับครบนะครับ นี่กดลงมา ข้างล่างอีกอันหนึ่งอีกช่องหนึ่งนะครับ มีกดแลกเลยนะครับ อันนี้ก็คือ แลกได้หลายอย่างมากนี่ มีพวกเอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มค่าสนิทกับเพื่อน หรือว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ นี่เป็นลูกแก้วสำหรับเอาไปหมุนวงล้อนะครับ แต่พี่จะแลกตัวนี้นะครับ ตาอัญเชิญ skin นะครับ กดแลกก่อน ก็เดี๋ยวปึ๊บตอนนี้เราได้แล้วนะครับ ไปเลย มันต้องอยู่ในข้อความใช่ไหม อยู่ใสอยู่ใสอยู่ใส ลบก่อน แปลว่าไม่ได้อยู่ แปลว่า อยู่ในกระเป๋าของเรา นี่ไงปึ๊บ กดใช้เลยนะครับ แล้วพี่ก็เลือกว่าพี่จะเอาตัวไหน อ้าว น่ารักตะมูตะมิจริงๆเลย อันนี้เป็นของเคนแน่เลย อันที่สองเป็นของ krixi เนาะ อันนี้เป็นของซิลเนาะ ดูเหมือนจะน่ารักนะเนี่ย พี่เอา krixi แล้วกันเนาะ เลือกของ krixi ตึงปึ๊บ ได้แล้วนะครับ ยินดีด้วยคุณได้รับ skin krixi นะครับ เป็นไงล่ะ น่ารักไหมล่ะ ไม่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่อยากจ่ายตังค์นะครับ ก็คือใช้กิจกรรมให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราก็สามารถรับ skin ได้หลาย skin มากเลย อย่างตัวพี่เองเนี่ย พี่ก็ได้ skin จากกิจกรรมเยอะมากนะครับ เป็น 10-20 กว่า skin เลยนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างที่พี่แนะนำนะครับสำหรับน้องๆที่ ไม่ถึงกับว่าเราจะเปย์เกมได้มากนะครับ ไปตรงกิจกรรมครับ ได้แน่นอน ได้เยอะด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามพี่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ บ๊ายบาย thank you นะครับ